นี่แหละครับเพื่อนๆมีแววอยู่ แนวลอน โอ้ยอย่างนี้ยังกินหัวได้อยู่ครับผม เอาหัวไปก่อน แนวลอนยังมีแวว ไม่เลยกะลา ตาลแต่ละต้นไม่เหมือนกันครับผม บางต้นกะลาแข็ง มุมเดียวกันแต่คนละคลิปครับ ตรงนี้ไว้ดัดถอยโดยเฉพาะ ฟันแรงก็ไม่ได้นะ ฟันแรงนู่นเข้ายันหลอน อืมฟันแรงไม่ได้เลย ตาลกะลาอย่างงี้ฟัน แรงก็นู่นเข้ายันหลอน อ่อนเลยครับผม อันนี้มีแววกินได้ มีแววอ่อน นิ่มๆ ตรงไหมที่เจาะมานี่ตรงเลยเนี่ย เห็นหล่อนเลย บางที่ก็ไม่เจาะอย่างนี้ก็ผมพาเลย ร่อนไข่ร่อนมันแล้วไปแช่น้ำทีหลัง เห็นแล้ว แวว เอ๊ะทลายเดียวกันแต่แววเริ่มหมดแล้ว นะครั้งนี้ยังมีแววอยู่นิดเดียว อันนี้ก็มีแววอยู่ แววลายตรงนี้ ไม่เลย ตรงกะลาพอดีเลย กินหัวไม่ได้เลยเนี่ย หลอนกินได้ นี่ แกนไม่ติดครับ ถ้าติดแกนปุ๊บนี่แงะยาก อย่างนี้หัวเริ่มแข็งแล้ว สองลอนมีสามลอนมี แบบใช้ได้เลยครับผมเนี่ย อ่อนกำลังกิน มีรสชาติเลยไง ไม่ต้องแวะไอเสียเวลาเดี๋ยวไม่ทันลูกค้า แรงไม่ได้ด้วยนะ ถ้าแรงปุ๊บโดนหลอน ตาลกระลาอ่อนครับ นี่ โดนหลอนเพราะว่าเดี๋ยวขาดไปโดนมือที่ยุ่งในงานนี้ นี่ ใส่แนวเลย ตรง กินได้แต่ใส่แนวเงี้ย ต้นเดียวกันเลยทลายเดียวกันแต่จะเริ่มเป็นคนละสีแล้ว นึบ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  แต่อย่างนี้แหวะเพราะ มีแววมาก ถ้าแรงไปเดี๋ยวร่อนแตกครับผม ถนอม ขนาดถนอมอย่างนี้ไม่อยากจะเข้าเลย ไม่ตรงแนว นึบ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 เลย อ่อนจัด คนละสีเลยครับผมต้นทลายปลายทลาย เนี่ยทลายต้นจะสีนี่เลยนะ ถนอมแบบร้อนไม่แตกอะ อืมตอนแรกนึกว่าจะแตกใช้ไม่ได้แต่ที่ไหนได้ใช้ได้ เห็นลูกเล็กแต่ร้อนพอได้เลยครับผม แววเหมือนกันนี่ มีแวว ตรงเว้า นี่ก็มีแววตรงเว้า ถนอม มือใหม่ต้องอย่างนี้เลย ใส่แนว แตกไหมไม่แตก ใส่แนว นี่แหละครับผม ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสวัสดีครับ